เดี๋ยวคุณผู้หญิงจะมาดูแล้วจะไปโทษสามีว่าเอ้ยขับรถเร็วขับรถกระชากแล้วรถพังไม่ใช่นะครับมันเป็นของมันเองมันขาดแทบทุกคันนะครับสำหรับ นาวาร่า NP300 ต่อให้คนแก่ขับก็ช่างขับเรื่อยๆก็ช่างเพราะว่าเวลารถมัน ทำงานเวลาเครื่องยนต์มันติดเนี่ยมันมีการเขย่าเขย่าเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวรับแรง ไม่ใช่ว่าไปซ่อมตามยางทองแล้วมีผลกระทบกลับมามาด่าผมไม่ได้นะต้องเตรียมใจรับด้วยว่าผลกระทบที่มันจะตามมามีอะไรบ้าง สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ออโต้เซอร์วิสอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนาวาร่าอีกแล้ว NP300 อีกแล้วปัญหาเยอะเหลือเกินรุ่นนี้ เขาก่อนก็อะไรนะช่างอาร์ม ฮีเตอร์ใช่ไหม คันนั้นมีฮีเตอร์อยู่นี่ น้ำหล่อเย็นเข้าไปท่วมอยู่ในรถคันนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วปัญหาหลักหมื่นซะด้วยควันไอเสียรั่ว นะ แล้วก็เสียงเครื่องดังแปลกๆผิดปกตินะครับ ขับนิสสันนาวาร่า NP300 ฝาครอบเครื่องแบบนี้นี่ดูเอาไว้ให้ระวังดีๆ ผมเจอหลายคันแล้วนะครับแล้วอะไหล่เนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยแหละแพงนะครับ ไม่รู้ว่าซ่อมได้ไหมแต่ว่าผมส่วนมากผมเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าซ่อมไปไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานหรือเปล่าหรือว่ามีผลกระทบอะไรไหมนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์นาวาร่าคันนี้มีปัญหาลูกค้าบอกว่าขับขับมาแล้วเสียงดังผิดปกติ นะครับ เสียงดังแปลกๆอ่ะเสียงเครื่องยนต์มันเพี้ยนนะครับแล้วก็ มีควันไอเสียเนี่ยออกนะ ถือเป็นโรคประจำตัวของนาวาร่ารุ่นนี้เลย นะครับไอตัว NP300 เนี่ยนะ นอกจากที่ ฮีเตอร์รั่วไอตัวฮีเตอร์ก็จะต้องดูตรงนี้มันจะมีท่อน้ำสองเส้นวิ่งเข้าตัวรถนะครับฮีเตอร์รั่วนี่ก็เป็นโรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งน้ำเข้าไปท่วมอยู่ในรถที่เคยลงให้ดูคราวที่แล้ว นี่ช่างอาร์มเขากำลังรื้ออ้าวช่างช่างหมูมาดูดิอะไร อะไรแท้ค่อนข้างจะเอาเรื่อง หลักหมื่นนะครับ นี่อันนี้ อ้าวแกะออกมา Catalytic Converter อยู่ดีๆแคทเสีย เสียงเครื่องยนต์เพี้ยนเลยแหละ นี่นะ ของเทียมไม่มีซะด้วย ของเชียงกงก็หาโคตรยากเลย เชียงกงเนี่ยหลักพันนะครับ ถ้าของใหม่ก็หลักหมื่นเนี่ยดูหน้าตาเขา เห็นไหม อันนี้คือลูกแคททั้งลูกเลยนะของนาวาร่า หนักหนักด้วย เดี๋ยวช่างอาร์มกำลังจะลื้อออกมา เดี๋ยวจะให้ดูว่าจุดที่มันมีปัญหาเนี่ย จุดเสียมันอยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่านอกจากเราจะเปลี่ยนแคทอย่างนี้แล้ว เปลี่ยนทั้งลูกนะ ถ้ามันเสียถ้ามันมีปัญหาแล้วเนี่ย เราจะไปใส่อะไรแทน แต่ก็ต้องรับให้ได้ถึงผลกระทบที่มันจะตามมาที่หลังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปซ่อมตามยางทองแล้วมีผลกระทบกลับมามาด่าผมไม่ได้นะ ต้องเตรียมใจรับด้วยว่าผลกระทบที่มันจะตามมามีอะไรบ้าง และต้องรับให้ได้ด้วย นอกจากที่ว่าถ้าเราอยากจะ save เราไม่อยากเปลี่ยนท่อแคทหม้อแคทเป็นลูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างอาร์มรื้อแป๊บหนึ่งนี่นะ แคบไหมช่างอาร์มใช้ได้นะ ร้อนด้วย อันนี้จอดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องใช้ต้องใช้เครนยกใช่ไหมช่างอาร์มหนักด้วยนะเนี่ย โคตรหนักเลยแล้วก็แคบด้วย เห็นไหมแคบจัด ออกแบบมาไม่ค่อยทนอ่ะนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเสียตรงไหนนะ เดี๋ยวให้ช่างอาร์มรื้อแป๊บนึง
A few minutes later.
อ่ารื้อออกมาแล้วมาดูกัน เนี่ย ให้ดู ขาดโรคประจำตัวเขาเห็นไหมคิดว่าน่าจะซ่อมไม่ได้ เหล็กบางบางมากเลยนะ บางโคตรๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะชำแหละให้ดู เนี่ย ผมว่ามันซ่อมไม่ได้อ่ะ มันไม่น่าซ่อมได้นะ ไม่น่าเชื่อมได้ เพราะมันเป็นซอกเป็นซอย เอาถอดออกให้หมดช่างเฟียส เสียงก็เพี้ยนด้วยนะ เสียงท่อแตก เอาเอาของใหม่ไปติดตั้งได้เลยช่างอาร์มนี่ของใหม่แกะกล่อง รู้สึกจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทางด้านในด้วย ไม่รู้ว่าแคทมันหมุนหรือเปล่าหรือไง เดี๋ยว
เสียงไอ้นี่ครับ
เสียงอะไรหักนี่เหรอ ตัวหูยึดมันเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เออ นี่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 ตัวนี้ ตัวนี้หัก หูยึดนี่หัก ท่อมันบางมากนะนาวาร่าดูเขม่าดิ เห็นไหมเนี่ย ดูดิ เห็นไหม สังเกตง่ายๆเลย ถ้าคันไหนขาดนะ ไอ้มันจะอยู่ลักษณะนี้ช่างหมูตั้งตั้งขึ้นดิ อยู่ลักษณะนี้ใช่ไหม แล้วตัวเนี้ยอยู่หลังตูดเทอร์โบใช่ไหมใช่ไหมช่างอาร์ม
ใช่
เนี่ยอยู่อยู่ตูดเทอร์โบ ถ้าขาดเนี่ยจะมีเขม่าดำลงมาอาบเลย เหมือนแบบนี้ เนี่ยเขม่าดำเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมจะอยู่อยู่ท่อนนี้ ท่อนไหนวะช่างหมู
ท่อนนี้แหละ
ท่อนนี้ เนี่ยอ่าเอาออกดิ เนี่ยเขม่าดำมันจะมาเกาะเต็มเลย เนี่ย อย่างนี้ลักษณะนี้ เนี่ย แล้วข้างในก็จะเป็น catalytic มองเห็นไหม เดี๋ยวนะ ข้างในจะเป็น cat น่าจะมองไม่เห็นนี่นี่นี่เห็นไหมเป็นตะแกรงข้างในเห็นไหม cat ยังไม่ทันตันเลยนะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปจอดอู่ จอดทิ้งรถไว้ซ่อมอู่นานๆ อันนี้ไม่ได้พูดถึงอู่ทุกอู่นะ โดยเฉพาะรถเก๋งเลยนะครับ ที่แคทมันอยู่ใต้ท้อง ระวังจะโดนผ่าเอาแคทไปขาย เจอบ่อยไอ้พวกอู่โจรเนี่ย ผ่า เอาไฟเบอร์ตัด ตัดเสร็จปุ๊บกระทุ้งเอาแคทลูกค้าขโมยออกไปแล้วก็เอาไปขาย เพราะว่าแคทเนี่ย ข้างในอ่ะมันเป็นทองคำขาวผสมนะครับ มันสามารถเอาไปสกัดเอาทองคำขาวออกมาได้ เขาเรียกว่าอะไรนะแพลทินัมหรืออะไรผมจำไม่ได้ มันเป็นขั้นตอนของเขา อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่มีความรู้ว่าเขาสกัดยังไง แต่รู้ว่า ใน catalytic เนี่ยนะ มันมีมูลค่า ลูกหนึ่งก็หลายพัน ถ้าเกิดว่าเราทะลวงเฉพาะไส้แคทไปขาย นะครับ เนี่ยของนาวาร่านะ เป็นเหล็กบางๆเนี่ย เห็นไหมก็แทนที่จะทำมาเป็นเหล็กหล่อแบบนี้ ทั้งทั้งอันก็ไม่ทำ มันทำมาเฉพาะตูดเนี่ย หัวมันเป็นเหล็กบางๆเนี่ยดู ช่างเฟียสมาจับให้กูหน่อยดิ เนี่ย จับไว้ เห็นไหม เนี่ย โคตรบางเลย จะบางไปไหน เห็นไหม บางมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นเหมือนไส้อ่อนอะ กันเขย่ากันกระชาก แทนที่จะทำมาเป็นเหล็กหล่อแบบนี้ ไม่รู้อาจจะมี เหตุผลทางวิศวกรรมอะไรบางอย่างเราก็ไม่ทราบได้แต่ว่า รู้สึกจะมีเฉพาะนาวาร่ารุ่นนี้รุ่นเดียวที่ทำท่อไอเสียเป็นแบบนี้ นี่เป็นไส้อ่อนไส้หมูแบบนี้ ขดๆแบบนี้กันเขย่า พอเขย่าไปเขย่าไปปุ๊บ ส่งผลให้ไอตัวเนี้ยขาด ผมเห็นขาดหลายคันแล้วนะ มาพูดถึง วิธีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ท่อแคทเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีขายก็คือ เป็นท่อแทนแคทเห็นไหมข้างล่างช่างอาร์มเอานิ้วชี้เด้ ท่อจากตรงนี้เห็นไหมช่างอาร์มชี้เอามือชี้อยู่เนี่ย ขึ้นมาหาหลังโข่งเทอร์โบเนี่ย มันใส่เป็นท่อแทนแคทได้ ใส่เป็นท่อตายเป็นแป๊บเหล็กก็ได้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกัน แต่ต้องรับในสิ่งที่จะตามมาให้ได้ด้วย สิ่งที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งที่โดนแน่ๆก็คือโดนเมียด่า อันนี้สาระนะไม่ใช่พูดเล่น เมียด่าแน่ๆเพราะว่าควันมันเหม็นนะครับ Catalytic เนี่ยทำหน้าที่เป็นกรองไอเสียชั้นหนึ่งก็คือเป็นตัวที่เผาไอเสียหลังจากที่ระเบิดออกจากโข่งไอเสียแล้ว หลังจากที่ส่วนเกินที่ อี จี อาร์ เอาไปผันเข้าเครื่องเนี่ย พอมันคายไอเสียออกไปปุ๊บ catalytic เป็นตัวที่กรองเป็นตัวที่เผาไอเสียก่อนที่จะคายออกสู่อากาศที่เราหายใจ คันไหนถอดแคทออกใส่ท่อแทนแคทเดินท่อตรงเนี่ยควันเหม็นแน่นอนนะครับเมียด่าเมียด่ายับเลยแหละ เพราะว่าโคตรเหม็นโดยเฉพาะบ้านใครที่อยู่ใน อาคารพาณิชย์นะสตาร์ทเครื่องฟรีเครื่องไว้ โคตรเหม็นเหม็นแสบตานะครับเหม็นแน่ๆส่วนผลกระทบอื่นที่จะตามมาอย่างทำให้เครื่องหลวมไหมอันนั้นอันนี้ยังไม่มียังไม่มีรายงานว่ารถคันไหนใส่ท่อแทนแคทแล้วเครื่องพังไวกว่าปกตินะครับยังไม่มี แต่อย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอ กับตัวเองก็คือถ้าคันไหนเดินตรงตัดแคทออกหรือไปทะลวงแคทออก คันนั้นควันเหม็นแน่นอนเหม็นแสบหูแสบตาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีกรองไอเสียแล้วนะ เนี่ย สำหรับนาวาร่านะดูเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเขม่า แบบนี้ออกมาเนี่ย เขม่าดำๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขม่าออกมา ตรงเนี่ย แผ่นกันความร้อนของเขาเนี่ยช่วงคอท่อเนี่ยนะ ให้รู้ไว้เลยว่าท่านเสียเงินหมื่นแล้ว เนี่ยเห็นไหม ขาดกระจาย ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับ การขับขี่นะเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวคุณผู้หญิงจะมาดูแล้วจะไปโทษสามีว่าเอ้ยขับรถเร็วขับรถกระชากแล้วรถพังไม่ใช่นะครับมันเป็นของมันเองมันขาดแทบทุกคันนะครับสำหรับ นาวาร่า NP300 ต่อให้คนแก่ขับก็ช่างขับเรื่อยๆก็ช่างเพราะว่าเวลารถมัน ทำงานเวลาเครื่องยนต์มันติดเนี่ยมันมีการเขย่าเขย่าเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวรับแรง เป็นตัวที่ว่าให้ตัว พอให้ตัวไปให้ตัวมาปุ๊บแตกขาดเห็นไหม ถอดออกมาก็เป็นลักษณะนี้เลยมันขาดออกจากกันนะครับ เนี่ย คอท่อขาดน่าจะเชื่อมไม่ได้แหละ นะ มันบางมากอะ เชื่อมไม่ได้หรอก บางกว่ามะน้ำอีกนะครับ ก็เป็นโรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งของ NP300 ที่จะต้องเจอนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วก็ลองปรึกษากันดู จะใส่ท่อแคทเหมือนเดิมไหมถ้าใส่ท่อแคทเหมือนเดิมก็หมื่นกว่าบาท หรือถ้าไปหาเชียงกงได้เชียงกงเชียงกงสภาพดีๆก็น่าจะอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่น นะครับ หรือจะไปใส่ท่อแทนแคทเลยแต่ก็ต้องยอมรับต้องรับให้ได้กับกลิ่นควันไอเสียที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาเหม็นขึ้นมาแน่นอนแสบตาแน่นอนนะครับ เนี่ยสั้นๆนะสำหรับ นาวาร่า NP300 นะครับ เรื่อง โรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งนอกจากฮีเตอร์รั่วแล้วก็จะมีท่อ catalytic ที่ชอบขาดนะครับสังเกตง่ายๆถ้าเสียงเพี้ยนก็ชัดเจนนะจุดเกิดเหตุเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ